คือตอนนี้นะครับเป็นเวลาสี่ทุ่ม แล้วคือ ไม่มีคนเล่นเลย เป็นบรรยากาศที่ดีมาก ซึ่งสำหรับอัปเดตนี้นะครับ ก็จะมีตัวละครจาก Jason สู่ เอ่ม อะไรอะ เชเชเชอร์เหรอ ชาเชอร์หรือเปล่าไม่รู้ แต่ผมอ่านว่างั้น เข้ามาก็เจอเลยฮ่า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  ไม่มีคนเล่นเลย โอ้ทูไทม์ ซึ่ง สภาพแมปก็เอิม จะไม่ไม่ให้เวลาผมได้รีวิวเลยเหรอ โอ้เน็ต ซึ่งถ้าแต่ละคลิปของ Forsaken ผมลงช้าก็ต้องขอโทษด้วยนิดนึงนะครับ เพราะว่า ผมขี้เกียจตัด แล้วก็ ทำนู่นนี่นั่นอีกเยอะเลย ก็คืองานงานเยอะมากเลย ช่วงนี้มันก็ใกล้สอบแล้ว ผมก็เลยไม่ค่อยมีเวลาทำอะไรสักเท่าไหร่แต่สักเท่าไหร่
เธอโผล่มาจากไหนฉันก็ไม่รู้แต่เธอทำให้ใจฉันมันหวั่นมันไหว
โอ้ โอ้ โอ้โอ้ ไม่นะ stamina oh no อย่า hitbox ก็ Jason โอ้ย อย่าทำฉันเลย โอ้ย ฉากเปิดโคตรเท่เลย นี่เป็นไงล่ะน้องจาด มาจากเกมเอิ่มอิทเวด ซึ่งเป็นเกมโปรดผมเลยตอนสมัยที่ยังไม่มี Forsaken ผมบอกเลยว่าผมติดงอมแงมมากตอนนั้นอะ แต่ตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้วล่ะ อืม oh no ไม่นะวานิตี้ ผมยังคงปั่นต่อไป no สน no care มาก ชอบฉากเปิดน้องวานิตี้มากเลย มันเท่อะ น่าเสียดาย skin น้องเควินโดนเอาออกไปแล้วอะ จะไปไหนจ้า มานี่นะนี่ จะหนีไปไหน โอ้ย stamina เรียบร้อยแตกหนึ่ง กด skill จะกดติดกี่โมงเนี่ย โอ้ย อะไรเนี่ย ปาร์ตี้สระว่ายน้ำมันอะ อยู่ในนี้กันหมดเลย อ๋อ น้องโบโบ มันก็เป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวที่ผมชอบมากเลย โอ้ โอ้ คอมพาร์ต คอมพาร์ต ไม่เอา แล้วไม่มาเอาแล้ว กินสิ อ้อ กินสิ เออ ตายแน่ ตาย เออ ตาย เรียบร้อย เหม็นกรอก ไม่เห็นก็บ้าแล้ว วิ่ง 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 น้องโบโบวิ่งแล้ว เฮ้อ น้องชาเชอร์ skin วี พี มาแล้ว โอ้ย โอ้ย อยู่ไหนกันนะ ยังไง โอ้ ตบไม่เคยจะโดนหรอก น้องเอลเลียสอยู่ไหนจ๊ะ อยู่นู่นใช่ไหม ได้ เรียบร้อยคอขาดไปแล้ว คราวนี้เกก็ไม่มีตัวฮิวแล้ว <laughs> เออ เรียบร้อย แกคนสุดท้ายแล้ว ขอร้องแล้วผมได้ชนะสักครั้งนึงเถอะ ผมอยากเห็นอินโชว์ อันนี้จริงผมก็เห็นมาเยอะแล้วแหละ โอ้ย เน็ตอย่ากระตุก อย่า อย่าให้ผมต้องเปลี่ยนเซิร์ฟอีกอะ ครั้งนี้ผมมาเซิร์ฟคนเดียวนะ โอ้ อีกหกชั่วโมง ไม่หรอก เที่ยงคืนนี้ผมก็ได้เลยละ เล่น Forsaken ค่ะเวลาเหมือนเดิม เออ ข้ามสิ ข้ามสิ ทำไมไม่ข้ามล่ะ เร็วสิ ฉันรอเธออยู่ เป็นการวิ่งที่ดูมีคุณภาพมาก วิ่งไปกระตุกไป เดี๋ยว โอ้ อย่างนี้ก็อร่อยฆาตกรเลยสิ โอ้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 ใครมันเปิดโหมด เอ เอฟ เค ให้ผมรู้นะ สวยแล้ว เรียบร้อย ตาย สู้ๆนะน้องทูไทม์วิ่งได้กระตุกมาก เอิ่ม อ้าว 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 บร โอ้ สวยเลย สวยเลย <laughs> เกือบจะไม่ได้เล่นแล้ว และเวลาคือไม่เดิน สุดยอดมาก เอิ่ม โอเค เวลาเดินละ เฮ้ย อาซู What the hell ฉันจะเล่นอะ เอาซะผมใจผวาเลย เล่นวันซู โอ้ อย่าขยันมาได้ไหม ไปไกลๆไป อย่ามายุ่งกับฉัน อย่ามายุ่ง โอ้ย ตาย เรียบร้อย สู้ๆนะ โอ้ แอดจะด้วยเหรอ ไม่เดินมาล่ะ เต้นใจเลย เป็นแอนิเมชันที่ดูลีลามาก อืม งั้นก็เอาเป็นว่า เอ้ย <coughs> หยุดก่อน เอฟ เค หมดก่อน เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจะไป เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ โอ้ย ขัดจังหวะจริงๆ เอาว่าคลิปนี้ผมก็จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมบลาบลาบลาโอ้ย ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมขอปิดคลิปไว้กับ อาซูแล้วกันนะครับ ก็ถ้ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเดี๋ยวผมก็จะมาโพสต์ไว้ในชุมชนแล้วกันนะ คือตอนนี้ผมก็เริ่มเหนื่อยแล้วแหละ ผมจะไปรอเล่นไอ้นี่ได้ เก้าเก้าไหน อืม อาซูทำอะไร จะทำอะไร ก็ ครับ กู๊ดไนท์นะครับทุกคนโอ้ ฮะ ดิดอีโมด อ๋อ คือจะให้ผมใช้อีโมดนี้เหรอ แป๊บหนึ่ง ซื้อก่อน แล้วแต่มันอยู่ไซเอ่ย ยูอาร์เดสอ่านี่ไง เฮ้ย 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 สู้แกทำอะไร สู้ เธอทำอะไร อะสู้ เดาแม่งเลย พีทถ่ายรูป ถ่ายรูป เป็นการถ่ายรูปที่บนจอไม่มีอะไรเลย